สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตีบวก6ซานติกาซอร่า 2011 กันอีกครั้งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สูตรครั้งนี้นะครับ 1 11 ครั้งครับ 2 3 4 เมื่อวานเราก็แตกไปแล้วนะครับ แต่เราไม่เข็ด 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 11 นะครับ 11 เรามาดูผลกันครับ โอ้ย